สวัสดีครับพิชยาปัญญาสมบัติ ATOM 48 ครับ สำหรับการประกวดครั้งนี้นะครับไอคิดว่ามันเป็นการประกวดที่ดีนะ เพราะว่ามัน ทำให้เราได้แบบได้ประสบการณ์ที่ดีหรืออะไรเงี้ยไอคิดว่ามันเป็นการประกวดที่เฉพาะเราเราก็น่าจะได้เข้าร่วมสักครั้งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่ามันแบบ มันก็มันมันก็สนุกดีครับ ได้รู้จักคนนู้นคนนี้ แล้วก็ได้รู้กับแบบได้รู้เกี่ยวกับแบบการทำงานเบื้องหลังเนี่ยครับ คิดว่าแบบก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมาประกวดกันเยอะๆครับ ในแบบกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็สำหรับกลุ่มเราโดยเฉพาะก็น่าจะลองประกวดดูสักครั้งครับ ฉันมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้ไม่พออยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาเสียงไม่ต้องอาย เธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven nine I love you eight day and night I love you Oh my darling oh oh my darling you ยังไงก็ช่วยเชียร์แอคด้วยนะครับ ATOM 48 ส่งมาที่ สี่สองเจ็ดหกสามสามสาม นะครับ ขอบคุณนะครับ